รัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณทักษิณเนี่ยแกมี <laughs> คนจองกฐินเยอะใช่ไหมคือเวลาพูดยังไงแล้วมันจะดูต่างไม่ถูกเหมารวมเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ยผมก็มีความสำคัญอยู่
คืออันนี้สำคัญสำคัญมากในการที่จะปักจุดยืนของพรรคใช่ไหมฮะแล้วก็ทำให้สส ทั้งหมดอะพูดในทางเดียวกันใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบ ต้องประเมินสถานการณ์แล้วก็ เข้าใจสถานะของของรัฐบาลเพื่อไทยอย่างที่ผมว่าใช่ปะ คือรัฐบาลเพื่อไทยผมก็แซวอยู่บ่อยผมก็บอกว่าเหยียบสองขาตีสองหน้า เออ <laughs> จับประชาธิปไตยมาตรฐานต่ำเป็นตัวประกัน <laughs> คือบอกว่าเอาขาหนึ่งก็ใช่ป่ะเราก็รู้ว่าเขาเออ
ครับ
เหมือนกับว่าจับทำดีลกับอำนาจอนุรักษ์นิยมแล้วใช่ไหมภารกิจของเขานี่ก็คือการ เอ่อ ทำเนี่ย เป็นรัฐบาลซึ่งรวบรวมการเมืองบ้านใหญ่มันอยู่ใต้การเมืองนโยบายหวังว่าจะตัวเนี้ยแล้วจะทำลายการเมืองอุดมการณ์ การเมืองอุดมการณ์นี่หมายถึงยังประชาธิปัตย์ด้วยนะเห็นไหม คือหมดเลยอย่างเงี้ยการทำลายการเมืองอุดมการณ์แล้วก็ทำให้มันอยู่ในภายใต้ที่ สยบ ทุกทุกภาคส่วนมันสยบยอมต่อสถานะ ที่เป็นอยู่ของอำนาจอนุรักษ์นิยม ใช่ไหมนั่นคือภารกิจของเขาถ้าเขาจะอยู่ได้แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ถูกพวกฝ่ายขวาหรือว่าปีกปลายปลายปีกอนุรักษ์นิยมทั้งหลายไม่พอใจโกรธเคืองเขาก็จะบอกว่าช่วยปกป้องเราด้วยนะอืม ช่วยปกป้องเราด้วยแล้วเราเป็นรัฐบาลจากเลือกตั้งนะ
อืม
เอออย่าไปปลุกม็อบอย่าไปทำให้มันเกิดรัฐประหาร
อำนาจนอกระบบอีก
ตุลาการ วิบัติอีกอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
เขาอยู่สองขาอย่างนี้ ในสองขาอย่างนี้ เนี่ย คือ แล้ว พรรคประชาชนจะวางตัวเองยังไง ใช่ไหมเหมือนกับบอกว่า มันมีไปถึงเรื่องรายละเอียดเช่นว่า พวกที่ เป็นสลิ่มเก่าแล้วเขาเชียร์พรรคประชาชนนี่ก็เยอะอย่างที่ผมบอก คือคนที่เป็น คนรุ่นใหม่คนที่ข้ามมาจากเสื้อแดงเนี่ยนี่มันพอเข้าใจกันว่าชัดเจนยังไงใช่ไหมแต่พวกที่มาจากฝั่งเสื้อเหลืองนี่ก็จะรู้สึก ทำไมพรรคประชาชนไม่เอาเรื่องนี้มั้งไม่เล่นเรื่องนี้เลยไม่โจมตีเรื่องทักษิณชั้นสิบสี่เลยสุดท้ายลงมาตั้งกรรมาธิการละกรรมาธิการเรียกสอบละแต่อันนี้ก็ถูกเขาก็ทำได้เนี่ย
อืม
คือแต่แต่มันก็การโจมตีเรื่องทักษิณชั้นสิบสี่อย่างเงี้ย คุณก็เล่นแบบสลิ่มไม่ได้อีกอะ
มันเนี่ยคือโจทย์ยากไง
มันคือโจทย์ยากไงเพราะว่าคุณก็ต้องยอมในมุมหนึ่งเราต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเนี่ยถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรม ทั้งหมดเลย แต่อีกมุมหนึ่ง ไอ้ที่คุณทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ย มันก็ทำให้
มันก็มีมันก็มีปัญหากับกระบวนการ
มันทำลาย
กับกระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน
มันทำลายภาพลักษณ์ของความเป็นเหยื่อ ไปหมดแล้ว
อืม
คุณทักษิณไม่ได้เป็นเหยื่อของของความอยุติธรรมแล้วไง คนอื่นนะฮะเป็นเหยื่อตัวเนี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นมันเลยเป็นจุดที่ว่าเราต้องวัดอะไรให้มันตรงนะเสร็จแล้วอย่างที่ ในพรรคเขาก็ต้องไปเตือนสส ตรงที่ว่าเมื่อพรรคมันดังใช่ป่ะ ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมา เอ่อพรรคมันเป็นดาวรุ่งดารา ใช่ป่ะ
อืม
เออ สื่อมันก็อยากสัมภาษณ์สสพออัพเห็นสื่อก็ อัพ <laughs> แล้วคุณก็รู้ว่าสื่อไทยมันก็ตั้งคำถามปิงปองอ่ะ คุณต้องระวังตัวว่าคุณจะทำตัวยังไงใช่ไหม
อืม
แล้วเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันต้องคุณต้องมีจุดที่เหมาะสมแล้วก็ balance กันให้ได้ อย่างเรื่องเรื่องเรื่องอย่างไอ้ประเภทแบบที่ทิ้งขยะอะไรเงี้ยที่จริงในพรรคมันก็เตือนกันอยู่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผิดนะแต่คุณต้องระวังในการสื่อสาร โดยคำนึงไปอีกชั้นหนึ่งด้วยว่า อย่าให้ถูกเอาไปโจมตี มันต้องระวังถึงขั้นนี้ตอนเนี้ย
อืม
มันต้องมันต้องคิดถึงขั้นนี้อย่าให้ถูกเอาไปโจมตีแล้วมันกลายเป็นผลเสียต้องคิด ต้องคิดไปอีกชั้นหนึ่งในการที่แบบเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ย
ครับ
มันคือคือลักษณะของการที่มันถูกเสียดทานอย่างรุนแรงมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมคิดว่าอันที่หนึ่งอันนี้คือการวางสถานะให้ถูกในกระแสเช่นนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นเนี่ยใช่ป่ะฝ่ายขวาปลุกคลั่งชาติปลุกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ขณะเดียวกันมันก็ มีการถล่มพรรคประชาชน บี อาร์ เอ็น พรรคประชาชนพม่าโดยที่ก็มีพวกแบกพวกอึ่งเข้าไปผสมลงด้วยอย่างเงี้ย คือคือคุณจะอยู่ตรงจุดไหนอันเนี้ยเรื่องพวกนี้คุณต้องคุณต้องยืนให้ชัดแล้วก็ทำให้สสทั้งหมดเนี่ยเข้าใจกันให้ชัดและให้ตรงกันด้วยใช่ไหม แล้วก็อันที่สองผมคิดว่าในเรื่องของกระแสเนี่ยผมยอมรับว่ามันต้องยอมรับว่ากระแสตกอะ มันต้องยอมรับว่ากระแสตกเนื่องจากกระแส กระแสแบบที่มันเป็นอยู่กระแสการเมืองวงกว้างมันวงกว้างทั้งหมดมันซบเซามันไม่ใช่พรรคนะกระแสการเมืองทั้งหมดอ่ะมันซบเซา
ตอนนี้ทุกคนสนใจทนายหมด
เออคือหลัง
<laughs>
มันไม่ใช่คือมันหลังจาก ชนะเลือกตั้งแล้วมันกระแสสูงปรี๊ดใช่ป่ะแล้วพอแบบมันถูก เกิดการข้ามขั้วใช่แล้วก็คือกลายเป็นฝ่ายค้านมันก็คนมันก็ผิดหวังก็อะไรต่างแล้วทีนี้
ครับ
ความที่การเมืองมันกลับเข้าสู่ภาวะที่แบบ เราอาจจะเรียกได้ว่าการเมืองเป็นจริงก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยมันสู้กันไปสู้กันมาแล้วมันก็คนมันก็แบบ ไอ้ความคาดหวังหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็รู้สึก ที่มันสูงไปมันก็ตกมันก็รู้สึกว่าผิดหวังต่อ การเมืองทั้งหมดอะไรต่างๆนี่ความเซ็งความเนี่ยกระแสมันกระแสของคนที่สนับสนุนทั้งหลายเนี่ยใช่ป่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันมันก็ เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ซาลง อ่อนลงนี่เป็นเรื่องธรรมดามากแต่ผมว่าตัวหลักเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องของการที่พอเปิดตัวพรรคประชาชนแล้ว มาตั้งรัฐบาลแพทองธารปุ๊บใช่ป่ะ เอ่อมันเป็นการเปลี่ยนทางการเมืองซึ่ง ซึ่ง พรรคประชาชนต้องจับจังหวะ จับจังหวะให้ ให้ชัดว่าตัวเองจะเล่นเรื่องอะไร ใช่ไหม จะมีท่าทีอย่างไรกับรัฐบาล นะ
อืม
ซึ่งเขาอ้างว่าเขามาจากเสียงข้างมากในสภาคือเป็นรัฐบาลจากเลือกตั้งนะมาตามระบอบประชาธิปไตยนะแต่เราพูดได้ว่านี่คือประชาธิปไตยมาตรฐานต่ำแต่ทีนี้แล้วพรรคประชาชนจะวางจุดอยู่ตรงไหน คือผมคิดว่าเออ อย่างตอนนั้นเนี่ย ไอ้ตอนที่เขาอภิปรายในสภาเนี่ย ที่เท้งอภิปราย ผมก็ทวงนะเฮ้ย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  รุนแรงไปว่ะ ไอ้เรื่องที่อะไรอ่ะเขาพูดเรื่องตอนนั้นพูดเรื่องอะไรวะ เอ่อ ทุน
อ่า ตอนตอน
สามอะไรอย่างอ่ะสามอย่างอะไรเขาอะนายทุนนายหน้าอะไรน่ะเออไม่ไม่ใช่สิ
อ่า อ่าผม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 
เออ
ในทุนในนั่นใหญ่ๆหรือประมาณเนี้ยคือคือคือมันมีมันโยงมีโยงโยงกับคุณทักษิณด้วย
เออทำนองนั้นอ่ะ คือผมบอกว่ามัน ผมบอกว่ามันมันมันเร็วไป
อืม
คือเรื่องพวกนี้คุณไม่ควรจะแบบว่า อะไรอะถลำไปในสิ่งที่มันเราต้องระวังการถลำไปในสิ่งที่มัน
ครับ
คล้ายๆกับว่าคุณจะเป็นพันธมิตรหรือว่าจะเป็นอย่าโน้มเอียงไปด้านนั้น
ครับ
อย่าโน้มเอียงไปด้านของความที่มันจะใกล้เคียงกับพรรคแมลงสาบ <laughs> ซึ่งเขาว่าจ้องจับอยู่แล้วเพื่อไทยเขาจ้องจับแล้วก็จ้องจ้องซัดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วว่าคุณอย่าทำตัวเป็นพรรคแมลงสาบนะ
อืม อืม
ใช่ไหม ทีนี้คือ คือพอเวลาที่มันถึงตอนที่เราเห็นว่ารัฐบาลมันจะอยู่ยาวช่วงหนึ่งอ่ะ มันจะอยู่ยาวช่วงหนึ่งนะแล้วก็ ไม่บอกว่าสามปีแล้วอะไรก็ตามแต่มันจะต้องปีสองปีอย่างเงี้ย มันควรที่จะพรรคประชาชนมันจะเป็นต้องปรับ จำเป็นต้องปรับตัวเข้าสถานการณ์นี้
ครับ
ใช่ไหม ซึ่ง เท่าที่ผมเห็นนะนี่นี่นี่รวบรวมมาเนี่ยตอนนั้นก็มี คุณดนัยเนี่ย บอกว่า ตอนนั้นคุณดนัยบอกว่าผ่านไปหกปีแล้วประชาชนยังมีภาพลักษณ์แบบเด็กหัวร้อนไม่มีวุฒิภาวะท้าตีท้าต่อยเปิดศึกไปทั่ว ประชาชนจะเบื่อหน่ายและไม่รู้สึกว่าคนเหล่านี้บริหารประเทศได้ อันนี้หนักนะ แล้วมันก็มีส่วนจริงถึงแม้ไม่ไม่หมด
อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่หมดแต่มันมีส่วนจริง อันเนี้ยคือคือสิ่งที่ต้องปรับตัวใช่ไหมฮะ เออ แล้วก็คล้ายๆกับว่าเออ เนี่ยคือ บางคนหลายคนก็ท้วงติงเรื่องหาเสียงพิษณุโลกที่ว่า เออเอาค่ายทหารไปที่ทิ้งขยะ
อืม
อะไรเงี้ยใช่หรือว่าเรื่องแบบการไปพูดถึงโรงเรียนราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยความไม่ระวังไง
ครับ อืม
เออคือคือความไม่รัดกุมแล้วอะไรพวกนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวชี้ขาดให้คุณแพ้เลือกตั้งนะการแพ้เลือกตั้งมันมีอีกหลายเรื่องใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยมัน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 ก็ควรที่จะระมัดระวัง ผมผมเองผมก็บอกบอกบอกภายในอยู่ผมบอกว่า คือบอกกับคนที่รู้จักกันอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยคุณต้องระวังนะว่าไอ้การเล่นบางเรื่องเนี่ย คือคุณอย่าให้คนมารู้สึกว่าคุณเป็น เอ็น จี โอ
อืมเป็นนักกิจกรรม
ไอ้คือ เอ็น จี โอ เขาเป็น เอ็น จี โอ แล้วก็ให้เขานำหน้าในเรื่องแบบ เอ็น จี โอ แล้วก็พรรคการเมืองมารับเข้ามาใช่ป่ะแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนเขาเป็นเป็นอย่างเขาไปหมดใช่ป่ะ
ครับ